จูหลง จูหลงเป็นสิ่งอี
มีกิจกรรมให้เด็กๆปีนป่ายด้วยนะ
อยู่ดีๆพูดที่เหลิน
ก็เห็นที่มัน
อุ้ยผีหน้าโรงแรมเราดูสิ มีมี spider ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
ผ้าคลุมผี น่ากลัวไหมปุณ
เดี๋ยวเราไปฉลองฮาโลวีนอีกที่หนึ่งค่ะ
<laughs> นี่ไงโรงแรมเราตอน ตอนเช้า นะบ๊ายบายลุง ลง โรงแรมที่แล้วทะเลสาบ นี่
ไปจับเป็ด
อาฮิรุเต็มเลยปุ้น
ใช่ไหมโอตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ อูนี่ถือว่าน้อยอยู่นะ
ใครน้อย
เป็ดอะเป็ดอะเป็ด
คน
<laughs> ไม่ใช่คน ไปให้อาหาร
You will arrive at the destination area.
เป็ดได้ มาจอดรถก่อน
เดี๋ยวหนูจะจับเป็ดมาสักตัวหนึ่งให้ดู
อูอยากมาใหม่ตอนหน้าหนาวอะตอนหิมะ จริงๆนะ มันจะสวยมากเลย ล่องเรือกันไหมล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อินะวะชิโร่เลคนะคะ เป็นทะเลสาบที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟค่ะ
มันก็เลยเขาบอกอะไรนะมันมีแร่ธาตุกรดอยู่เยอะ
มี อยู่เยอะก็เลยในทะเลสาบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ค่ะ
เออ
มีแค่เป็ดพวกนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกมันจะน้ำมันจะใสมากจนได้รับฉายาว่าอะไรนะ
ทะเลสาบแห่งกระจกสวรรค์
กระจกสวรรค์ระวังลงเปียกลูก เป็ดน้อยน่ารักเต็มเลย จับได้ไหมปุณ
อยากจับอ่ะ
ปุณไปเอาไปเอาให้อาหารเขาไหม
ได้ เป็ดจะได้มารู้ที่เรา
มา มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
อยู่บนรถน่ะเหรอ ครับปึ๊ด ถ่ายรูปเดียว
ไม่กลัวใครเลยเหรอ
อ่ะ เป็ดเต็มเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็วเต็มเลยอ่ะปุณ
อยาก อยากให้เป็ดกินไหมเดี๋ยวโยนไปหานะวิว
ไปแล้วอาหารเป็ด
ใครฝากได้บ้างอ่ะ
ปุน เอาอีกแล้ว
ก็ ปลาพี่บูล
ปุนเขามารอหนูเลยอ่ะ
อะไรแล้ว มันหอมนะเนี่ย
ปุนปุนปุน
ไปถึงท่าแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ๋อมัน มันจะกลัวกัดกัน ไม่มีจับฝูงมา
ได้ไหม
ได้
เขาเอาไปอุ่นให้เราอ่ะเขาบอกนี่มันก็อุ่นนะ อ๋อนี่มันอุ่นแบบเล็กๆเลยอ่ะ กูลองมือไปอังดูดิ
อืมอืมอืม
โอ
ระวังนะ
้
อย่าอย่าจับ
อันนี้อันนี้คือแบบ
เอาอันนี้
อันนี้เป็นลานสกีเห็นไหมลูก
สวัสดี
เอ๊ะเรามาผิด จริง ทะเลสาบอยู่นู่น